อธิษฐานอย่างไรเมื่อคุณรู้สึก 8 บทความจากพระธรรมสดุดี ที่จะปลอบประโลมจิตใจและความคิดของคุณ จากพันธกิจมานาประจำวัน
อธิษฐานอย่างไรเมื่อรู้สึกกลัว ความกลัวคือหนึ่งในอารมณ์ปกติทั่วไปของมนุษย์ เรากลัวการคุกคามจากภายนอก เช่น สงครามและภัยพิบัติ เรามีความกลัวจากภายใน เช่น ความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้น หนึ่งในร่องรอยของชีวิตที่น่าเศร้าในโลกที่ปฏิเสธพระเจ้า คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว สิ่งแรกที่อาดัมพูดกับพระเจ้าหลังจากที่เขากระทำบาปคือ ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็เกรงกลัว ตอนนี้เองที่ความกลัวได้เข้ามาในโลก สดุดี 46 นำการปลอบประโลมใจมาสู่เมืองที่ถูกเกาะกุมด้วยความกลัว บทแรกของกวีทั้งสามบท เริ่มต้นด้วยการประกาศความเชื่อซึ่งเป็นตอนต้นของบทกวีทั้งหมดที่ตามมา พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ปัญหาของเราจะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระเจ้ายังทรงเหมือนเดิม ภาพที่ใช้เปรียบเทียบนั้นช่างน่าสะพรึงกลัว วิกฤตให้ความรู้สึกเหมือนการสั่นไหวของภูเขา ซึ่งสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนทลายราบลงสู่ทะเล แต่ความอบอุ่นใจของเราคือการที่เราปลอดภัยและมั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อ 4-7 อารมณ์ของบทกวีได้เปลี่ยนแปลงไป ลองจินตนาการว่าสดุดี 46 เป็นเหมือนวงดนตรีซิมโฟนี บทกวีบทแรกดังกระหึ่มด้วยเสียงกลองและทรัมเป็ต แต่แล้วในบทที่สองกลับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คือทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลง คล้ายเสียงนุ่มนวลจากฮาร์ป อีกทั้งยังมีแม่น้ำที่รินไหลอย่างสงบสุข มาแทนสายน้ำที่เชี่ยวกราก ในความเป็นจริงแล้วไม่มีแม่น้ำสายใดที่ไหลผ่านกรุงเยรูซาเล็ม นี่เป็นลักษณะของบทกวีที่บรรยายภาพความสงบสุขและสายน้ำที่นำมาซึ่งชีวิต องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดูแลประชากรของพระองค์และทรงปกป้องพวกเขา ในขณะที่บรรดาประชาชาติรอบข้างโกรธแค้นพวกเขา มหานครของพระเจ้าอยู่อย่างสงบสุข เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตท่ามกลางพวกเขา บทสุดท้ายแห่งชัยชนะ ซึ่งร้องสรรเสริญถึงอนาคต เมื่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราจะทรงยุติสงคราม สดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 10 เป็นข้อที่มักเข้าใจผิดกันคือ เมื่อพระเจ้าทรงตรัสออกมาว่า จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า พระองค์มิได้ทรงตรัสออกมาด้วยพระสุรเสียงนุ่มนวล พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า ในความยุ่งยากจงพักสงบในเรา เปล่าเลย พระเจ้าทรงตรัสสั่งด้วยเสียงดังสนั่นต่อบรรดาประชาชาติที่วุ่นวายอยู่กับสงครามและการรุกรานว่า หยุดการสู้รบ เราเป็นพระเจ้า วันนั้นจะมาถึงเมื่อพระเจ้าจะตรัสต่อประชาชาติที่สู้รบทั้งหมดว่า พอแล้ว เราจะทำลายอาวุธในสงครามของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงกำจัดทุกสิ่งที่ทำให้เรากลัวให้หมดเป็นนิจ ฮาเลลูยา พระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิด อะไรในชีวิตที่ทำให้คุณกลัว สดุดี 46 ปลอบประโลมใจคุณอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล สดุดี บทที่ 46 ข้อที่ 2
หากคุณมีภาระใจในการรับใช้พระเจ้า สามารถมีส่วนร่วมกับพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านการอธิษฐานเผื่อและถวาย หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเราได้ที่ LINE @thaiodb.